สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้จะมาสอนทำอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ วันนี้นะครับเราจะมาสอนทำซุปเห็ดซึ่งเป็นซุปครีมแบบง่ายๆนะครับ แบบง่ายๆเนาะทีนี้เนี่ยเห็ดที่เราใช้นะครับ เราจะใช้เห็ดแชมปิญองนะครับ หรือเห็ดกระดุมนั่นเอง หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับเนาะหั่นแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เนาะจะใช้หอมใหญ่กระเทียมนะครับ แล้วก็มีไวน์นะครับ มีใบไทม์อันนี้คือเบื้องต้นก่อนที่เราจะต้องใช้นะครับ แล้วเราก็จะต้องเตรียมในส่วนของน้ำสต๊อกนะครับ เตรียมครีมเอาไว้ใส่ในตอนท้ายด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเริ่มต้นเราเริ่มจากอะไรนะครับ เราต้องเตรียมเห็ดก่อน เราใช้เห็ดแชมปิญองนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้เห็ดชนิดอื่นก็ได้นะครับเนาะเช่นเห็ดหอมสดก็ได้ อันนี้เราเอาขาออกก่อน นะครับ เอาขามันออกก่อน นะนี่ เห็ดหอมสดก็ได้ เห็ด อะไรล่ะ ชิเมจิก็ได้นะครับ อันนี้เนาะแต่เห็ดหอมสดถ้าเราใช้ในปริมาณที่เยอะๆมากๆเนี่ย บางทีมันจะมีกลิ่นเฉพาะของเขานะครับ อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกัน ถ้าใครไม่ชอบก็เลี่ยงนิดหนึ่งก็มาใช้แชมปิญองก็ได้นะครับ จะอร่อยมากกว่าเนาะทีนี้เห็ดเมื่อเราเอาขาออกแล้วนะครับ เราก็ต้องแกะเปลือกเขาออกอ้อนิดนึงนะครับ ก็คือเห็ดเนี่ยนะครับ มันมีความชื้นอยู่เยอะ มีน้ำอยู่เยอะมากนะครับ มีน้ำอยู่เยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่นิยมเอาเห็ดไปล้างน้ำกันนะครับ ถ้าในกรณีที่เราเจอเห็ดที่มันดำๆแบบนี้ นะครับ เขาก็จะใช้ผ้านะครับ หรือกระดาษทิชชู่นะครับ เช็ด นะครับ สิ่งสกปรกที่อยู่ติดตามเอ่อเห็ดเนี่ยออกนะครับเนาะเราก็สามารถที่จะนำมาประกอบอาหารได้อ่ะเห็นไหมครับ อันนี้ผมก็จะลอกเปลือกเขาออกแบบนี้นะครับ เราก็จะได้เห็ดขาวๆที่อยู่ด้านใน นะครับ เอาออกให้หมดเลย นะครับ อีกตัวหนึ่งที่มีผลในเรื่องของสีสันของเห็ดนะครับ ก็คือตัวสปอร์ที่อยู่ด้านใน เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะเป็นสปอร์สีดำๆแบบนี้ นะครับ เราก็จะต้องเอาเขาออกด้วยเหมือนกันนะครับ เราก็จะเหลือแต่เนื้อเห็ด ที่เป็นสีขาวๆนะครับ สามารถเอามาทำซุปได้นะครับ เห็นไหมครับ ดูน่ารับประทานกว่ากันเยอะ นะครับ ผมขอลอกอันนี้ออกให้หมดก่อน จะทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ผมเตรียมไว้ส่วนหนึ่งเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ถ้ามันยังมีดำๆอยู่นิดหน่อย เราก็สามารถใช้ มีด ตัดออกได้นะครับ แบบนี้ เนาะ เห็นไหมครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันมีสปอร์อยู่ด้านใน ผมก็จะใช้ Parisian scoop หรือถ้าใครไม่มีก็อาจจะใช้ช้อนเล็กๆก็ได้นะครับ ควักออก แบบนี้ นะครับ ควักออกแบบนี้เห็นไหมครับ เราก็จะได้แต่เนื้อเห็ดสีขาวๆนะ ส่วนสปอร์ที่อยู่ด้านในดำๆแบบนี้เราก็เอาออกนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราใส่ลงไปได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าซุปเราจะมีสีเข้มจนเกินไปนะครับ มีสีเข้มจนเกินไปนะครับ เอาออกให้ได้มากที่สุดนะครับ ออกให้ได้มากที่สุดนะครับ ประมาณอย่างนี้ได้นะครับ หลังจากเอาออกหมดเรียบร้อยนะครับ ออกหมดเรียบร้อยเราก็จะมาหั่นกันนะครับ อย่างที่บอกว่าติดได้นิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ หั่นกัน แบบนี้นะครับ สไลด์ให้เป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับ เตรียมไว้เนาะ ทีนี้ก็มาถึงหัวหอมกับกระเทียมนะครับ หัวหอมกับกระเทียมนะครับ เราก็จะต้องเอาหัวหอมมาสไลด์นะครับ แบบนี้ สไลด์บางๆนะครับ สไลด์บางๆนะครับ เพราะเดี๋ยวเวลาเราไปปั่นมันจะได้ง่ายขึ้นประมาณแค่นี้ก็พอนะครับ ครึ่งหัวนะครับเนาะส่วนกระเทียมนะครับ นิดหนึ่งนะครับ กระเทียมเนี่ยเราจะใช้เป็นกระเทียมจีนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองผ่าครึ่งกระเทียมจีนก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีต้นที่มันจะเริ่มงอกแล้วอยู่ด้านในแบบนี้ ให้เราใช้ปลายมีดสะกิดออกนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ ตรงส่วนเนี้ยเราพยายามเอาออกนะครับ เราพยายามเอาออก ทำไมถึงต้องเอาออกนะครับ ในส่วนนี้มันจะมีรสชาติที่ออกเปรี้ยวนะครับ ออกเปรี้ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาออกได้ ก็ให้เราเอาออกด้วยนี่ครับ ตรงนี้เนาะ เราไม่ใช้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็หั่นเล็กๆนะครับหั่นเล็กๆ นะครับถ้าชอบกระเทียมเยอะเราก็สามารถใส่กระเทียมเยอะได้นะครับแต่อย่าใส่เยอะจนเกินไปนะครับอย่าใส่เยอะจนเกินไป อ่ะ เมื่อเราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามีเห็ดแล้วเรามีหอมแล้วนะครับเตรียมไวน์เรียบร้อยแล้วไวน์เราใช้เป็นไวน์ขาวนะครับแล้วก็นะครับใช้ไทม์ เนาะเมื่อเราเตรียมพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูทางด้านนี้นะครับผมก็จะเอากระทะหรือหม้อไปตั้งนะครับแล้วก็ เอาเนยใส่ลงไป นะครับเอาเนยใส่ลงไป นะ พอใส่เนยลงไปนะครับเนยมันเริ่มละลายเห็นไหมครับเนยมันเริ่มละลาย พอเนยมันเริ่มละลายเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอมันละลายอีกนิดนึง เราก็จะเอา หอมกับกระเทียมลงไปผัด นะครับหอมกับกระเทียมลงไปผัด แบบนี้นะครับเห็นไหมครับหอมกับกระเทียมลงไปผัดเราผัดให้หอมกับกระเทียมนิ่มนะครับให้สุกแล้วก็นิ่มนะครับพยายามอย่าให้เขาเปลี่ยนสีนะครับพยายามอย่าให้เขาเปลี่ยนสี เราเอาแค่หอมกับกระเทียมสุกพอ นะครับ นิ่มแล้วก็สุกพอนะครับ ในขั้นตอนนี้ สักแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง อ๋อ ไวน์ขาวนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีไวน์ขาวเวลาเราทำเห็ดนะครับสามารถหยอดน้ำมะนาวลงไปได้ นิดหน่อยนะครับนิดหน่อย หยอดน้ำมะนาวเพื่อทำให้เห็ดมันไม่เปลี่ยนสีนะครับเวลาเราทำ เนาะมาช่วยได้นะครับมาช่วยได้แต่อย่าใส่เยอะเกินไปไม่งั้นซุปเราก็อาจจะมีรสเปรี้ยวได้ต้องระวัง เหมือนกันนะครับอ่ะเห็นไหมครับพอหอมมันสุกแล้วก็นิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอาเห็ด นะครับที่เราเตรียมไว้เนาะใส่ลงไป แบบนี้ นะครับใส่ลงไป เราก็จะผัดให้เขานิ่มนะครับให้เขาสุกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็เขาก็จะยุบลงไป นะครับ ระหว่างนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของการใช้ความร้อนบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไหม้ขอบหม้อก็ได้นะครับเนาะ ไทม์ที่เรามีนะครับเนาะจะใส่ลงไปทั้งก้านก็ได้นะครับหรือจะค่อยๆลูดแล้วก็ใส่ลงไปก็ได้แบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าใส่ลงไปทั้งก้านก็ต้องระวังนิดนึงนะครับตอนที่เราเอาเขาไปปั่นเนี่ย นะครับจะต้องเก็บออกให้หมดนะต้องเก็บออกให้หมด เพื่อความหอมนะครับเนาะเพิ่มเฮิร์บลงไป นี้นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเอาไวน์ขาวเทลงไปนะครับ แล้วก็ ผัดต่อนะครับนะให้ไวน์งวดนิดหนึ่ง นะครับอยากให้ได้กลิ่นมากนะครับหอมมากนะครับเนยนะครับไวน์เมื่อเจอกันเนี่ยครับลองว่ากลิ่นเนี่ย หอมจน น้ำลายไหลเลยแหละนะฮะอ่ะทีนี้เห็นไหมครับมันเริ่มนิ่มแล้วนะครับหลังจากนั้น เราก็จะเอาน้ำสต๊อกใส่ลงไปทีนี้เนี่ยนะครับ เราใส่สต๊อกแค่ไหนใส่แค่พอท่วม นะครับใส่แค่พอท่วมนิดเดียว นะครับแบบนี้ ขั้นตอนเวลาใส่ไวน์ลงไปแล้วให้ระวังนิดนึงนะต้องเคี่ยวนะครับต้องเคี่ยวนิดนึงนะครับ เราไม่สามารถใส่ไวน์แล้วเราเติมน้ำสต๊อกลงไปเลยนะครับถ้าเราทำแบบนั้นนะครับซุปเราจะออกรสเปรี้ยวของไวน์ขาวนะครับแทนที่เราจะได้กลิ่นหอมนะครับกลับกลายว่าซุปเราก็จะออกรสเปรี้ยวแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งอ่ะพอใส่น้ำลงไปนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวเขาต่อนะครับเคี่ยวเขาต่อจนเขานิ่มนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปปั่นนะครับเนาะเดี๋ยวเราเคี่ยวบนเตา เหล็กแบบนี้นะครับจะได้ไม่ไหม้นะครับเดี๋ยวอีกสักประมาณ ห้านาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเรามาเช็คกันว่าเห็ดเรานิ่มแค่ไหนแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ อ่าทีนี้นะครับเมื่อเวลาผ่านไปสักประมาณห้านาทีนะครับเราก็จะกลับมาเช็คเห็ดที่เราต้มอยู่ตอนนี้นะครับเนาะว่าเขานิ่มได้ที่หรือยังนะครับ อืม เห็ดนิ่มได้ที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะเอาไปปั่น นะครับตัวนี้ เนาะเอาไปปั่น ปั่นเนี่ยเราต้องปั่นตอนร้อนๆเลยนะครับอย่างที่บอกอย่าลืมว่าถ้ามันมี ก้านของใบไทม์อยู่นะครับให้เพื่อนๆเอาออกด้วยนะครับเอาออกด้วย นะอ่ะโอเค ใส่ลงไปที่โถปั่นนะครับ นี่ กลิ่นหอมมากเลยนะครับเนาะ หลังจากนั้นผมก็จะเอาไปปั่นนะครับเวลาไปปั่นเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าซุปเราร้อนนะครับซุปเราร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราปั่นเนี่ยอาจจะต้องหาผ้า นะครับ เนาะหาผ้าสักผืนหนึ่งนะครับปิดด้านบนเอาไว้เพราะไม่งั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะกระชอกขึ้นมาได้ นะครับอันนี้ เบอร์เบาๆก่อน อ่าเปิดแรงแล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลย เห็นไหมครับมันจะมีควันออกแบบนี้เราปั่นให้เขาละเอียดเลยนะครับ ประมาณแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอามากรองนะครับกรอง แบบนี้เห็นไหมครับ เราจะได้ เนื้อเห็ด แบบนี้เรียบร้อย นะครับ เนาะ กรอง พวกเศษที่เราไม่ต้องการนะครับมันก็จะติดอยู่ที่กระชอนนะครับเนาะเพราะนั้นซุปของเราก็จะ เราก็จะได้เนื้อซุปที่ มันเนียนๆนะครับเนาะ กินแล้วมันจะได้ไม่ดู มีอะไรติดอยู่ นะครับนี่ ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะทำแล้วเก็บไว้กินหลายๆวันนะครับผมก็แนะนำว่าควรจะทำแล้วก็เก็บซุปเห็ดในขั้นตอน ขั้นตอนเนี้ยนะครับก็คือเราเสร็จแล้วเราได้เป็นเนื้อเห็ด แบบนี้เรียบร้อยเป็นซุปเรียบร้อยแล้วเข้มข้นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะต้องเก็บเอาไว้แบบนี้นะครับใส่ตู้ฟรีซไว้นะครับแต่ถ้าเวลาเราจะกินวันไหนนะครับเราก็แค่เอาขึ้นมานะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไรเอาไปใส่ครีมนะครับก็จะ กลายเป็นซุปแล้วนะเดี๋ยวผมให้มันเดือดก่อนนะครับให้มันเดือดก่อน พอเดือดแล้วผมก็จะเติมครีมลงไปนะครับเติมครีมลงไป แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยนะครับแค่นี้เราก็ได้ซุปเห็ดแล้วง่ายๆนะครับ ใส่ครีมนะครับใส่ครีม อ๋อเพื่อนๆใส่ครีมได้ตามที่ต้องการเลย ครีมได้ตามที่ เพื่อนๆต้องการเลยว่าอยากได้มากน้อยแค่ไหน นะครับแต่ว่าอย่าให้มันเป็นรสครีมมากจนเกินไปนะครับต้องให้มันเป็น รสเผ็ดด้วยนะครับเดี๋ยวขอชิมก่อน แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขออีกนิดนึง ในกรณีที่อยากให้มันหอมและมันมากขึ้นนะครับสามารถเติมเนยลงไปได้อีกนิดหนึ่ง นะครับ นี่ เดี๋ยวเรารอพอเขาเดือดเขาเดือดแล้วเราก็เตรียมตัวที่จะเสิร์ฟได้ นะครับเนาะผมเตรียมจานซุปเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ยังมีกูตองเพื่อนๆจำได้ไหมครับคราวที่แล้วที่ผมสอนทำกูตองวันนี้เราจะเอากูตองที่ผมเคยสอนเนี่ยนะครับเอามาใส่ในซุปนะครับ สามารถใช้น้ำมันเห็ดทัฟเฟิลนะครับน้ำมันทัฟเฟิลหยอดด้านหน้าได้นะครับเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะครับหรืออาจจะใช้ truffle paste เลยก็ได้นะครับใส่ลงไปในขั้นตอนนี้นะครับเป็นเนื้อทัฟเฟิลมันก็จะ ออยู่ในซุปเห็ดแบบนี้ นะครับ เนาะก็จะทำให้ซุปเห็ดเรามีมูลค่าเพิ่มขึ้น นะครับ เดี๋ยวขอเร่งไฟนิดนึงนะครับจะได้เดือดเร็วๆ เสิร์ฟซุปต้องเสิร์ฟให้ร้อนๆนะครับยิ่งเป็นครีมซุปด้วยเนี่ยนะครับจะต้องเสิร์ฟให้ร้อนเลยนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่ร้อนเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราเรากินแล้วเราจะรู้สึกว่ามันเลี่ยนนะครับเนาะ เมื่อเขาเริ่มเดือด นะครับเราก็จะตักเสิร์ฟใส่จาน นะครับเดี๋ยวมาดูจานกันตรงนี้นะครับจานเนี่ยนะครับเราจะใช้จานซุปเสิร์ฟแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆมีจานมีถ้วยซุปเราก็สามารถใช้ถ้วยซุปได้เหมือนกัน นะครับอันนี้ นะครับนี่เดือดแล้ว เราก็จะนะครับ นำมาเสิร์ฟใส่จานแบบนี้ นะครับ ใส่ลงไป เห็นไหมครับ ประมาณแบบขนาดนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ขนมปังกูตองนะครับลงไป หรือถ้าเรามีครีมนะครับเราก็เอาครีมราดนิดหนึ่งได้ แบบนี้นะครับ อ๋อ แล้วก็ ขนมปังนะครับ ใส่ลงไปด้านหน้านะครับ อันนี้ เนาะ อาจจะ decorate มันด้วย ไทม์ นะครับนิดนึง แบบนี้ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับซุปเห็ดเนาะเห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับเนาะแล้วถ้าติดขัดปัญหาตรงไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้นะครับว่าเอ่อ ทำแบบไหนขั้นตอนตรงนี้ไม่เข้าใจยังไงลองดูนะครับแล้วก็เอาการบ้านมาส่งกันด้วยก็ดีนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับวันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินซุปเห็ดก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ